สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์นะครับ รวมรถสไตล์แต่งให้เลยนะครับ เวฟ 110i 2 4 6 7 คันครับ 125 แต่ง 2 เป็น 9 คันเลยนะครับ คันนี้ลูก 53 สตาร์ทมือโหลดแป๊ก ไฟ LED สไตล์แต่งโหลด วิ่งท่อลั่นผ่าหมกครับ 24,500 คันนี้ 24,500 เครื่องเดิม จากบังลมใหญ่ท่อลอด แปลงท่อให้เป็นท่อตรงให้เรียบร้อยนะครับ ท่อไม่ดังมาก คันนี้เครื่อง 24,500 24,500 25,900 คันนี้เครื่องเดิมท่อผ่าหมกครับ แต่งสวยวิ่งดีมากคันนี้ คันนี้เครื่องเดิม ท่อเดิม 24,500 คันนี้ลูก 53 ท่อเดิมครับ 24,500 คันนี้ปี 57 LED ลูก 53 นะ คันนี้ 26,900 คันนี้โคตรแรง ท่อลั่นเลยคันนี้ ลูก 53 ครับ 24,500 เวฟ 125 23,500 23,500 คันนี้ลูกแต่งนี้ลูกเดิมครับ สนใจอยากให้แวะมาดูสไตล์แต่งเราก็มีให้เลือกนะ 110i หรือ 125 ชอบแต่งภายนอกหรือชอบแต่งเครื่องอย่างเดียวเรามีให้เลือกครบเลยครับ อยากให้ลูกค้าแวะมาดูรถทดลองขับได้นะ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เบอร์โทรติดต่อ 0846005813 ครับ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้นะครับ